มันจะได้ไม่บังคนดู My name is uh, Hao Sheng KOAY, and I'm from Malaysia. I'm twenty-five this year, and uh, I'm an electrical engineer, working as an electrical engineer in, uh, in the E V industry. Uh, I feel very happy with my uh, performance overall. Like I said, uh, I played uh, through the qualifying. It gets me a lot of momentum from there, another extra two matches. So, uh, yeah, I think in that two matches helped me a lot to get my momentum throughout until the, the main draw and all the way to the final. I think the, the guy, uh, my opponent, is, uh, playing very well as well. But, uh, my serve and my return, I, I think it was a key for today for winning. I feeling very, very good, uh, for my serve and return for today. Mm. Uh, I would like to thank, uh, Singha, Singha for the, for the, for the, for organize this, uh, tournament, and also especially thanks them for, uh, giving me a wildcard to, uh, opportunity to, uh, participate in this tournament. Yeah, so thank you very much.
รู้สึกดีใจนะคะที่สามารถเอ่อเล่นตามฟอร์มได้จริงๆ ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องป้องกันแชมป์หรืออะไรก็คือเล่นเป็นสไตล์ของตัวเอง แล้วก็เล่นตามเกมของตัวเองเลยค่ะ วันนี้ก็พยายามเล่น offensive style นะคะ ก็คือพยายามบุกแล้วก็เข้าบอลให้เยอะ แต่ว่า เออวันนี้ก็เล่นด้วยค่อนข้างเร่งค่ะเร่งพยายามเร่งจังหวะพยายามเร่งบุก เพราะว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็เหนียวแน่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มี unforced error ค่อนข้างเยอะ แต่ก็พยายามจะปรับตัวตอนเซตสามให้ให้ให้ดีขึ้นกว่าเซตสองค่ะสำหรับอีฟอีฟคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของ mental เรื่องความคิดอะไรต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องร่างกายด้วยค่ะที่ที่เราฟิตซ้อมมาตรงนี้ก็เซตสามอ่ะเหมือนเป็นตัววัดว่าแบบเราทำฟิตเนสมาเราฟิตมากขึ้นมากแค่ไหนที่จะที่จะยืนอยู่ในคอร์ตให้ได้นานที่สุดค่ะ จะขอขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ พี ที ที Group แล้วก็ Sport Nova แล้วก็ Direct นะคะเอ่อสปอนเซอร์ N แล้วก็ Yonex Thailand ค่ะสำหรับเอ่อสปอนเซอร์อุปกรณ์ไม้ค่ะ ขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่จัดรายการทัวร์นาเมนต์แบบนี้ทุกๆ ปีให้ให้เรามีโอกาสได้มาเอ่อประลองฝีมือกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ขอขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขัน แล้วก็พี่ๆกรรมการน้องๆบอลบอยทุกคนด้วยนะคะ ที่ทุกคนทำงานอย่างหนักเลย ขอบคุณค่ะ